ตอนเด็กๆผมชอบเล่นเทควันโดครับ เพราะเป็นกีฬาที่ใช้ป้องกันตัวได้
น้องณเป็นเด็กจังหวัดอุดรธานีที่มีพื้นฐานการเล่นกีฬาที่ดีตั้งแต่เล็ก ครอบครัวของน้องณเปิดโรงเรียนสอนศิลปะป้องกันตัวให้กับเด็กๆในพื้นที่ใกล้เคียง เทควันโดจึงเป็นกีฬาที่คุณพ่อเริ่มให้น้องณเรียนตั้งแต่อายุได้เพียง 4 ขวบ น้องณเป็นเด็กที่เก่ง มีพรสวรรค์ และมีความสามารถมาก จนคว้ารางวัลจากการแข่งขันเทควันโดมาหลายสนาม
เทควันโดเนี่ย มันจะเป็นธุรกิจของที่บ้าน ก็เริ่มส่งเสริมเขาในการเล่น เขาจะเริ่มแข่งประมาณตั้งแต่อายุ4 ขวบ คือเขาเล่นครั้งแรกเลยเขาก็สามารถที่จะเข้าชิงได้ แต่จุดเปลี่ยนในสิ่งที่ทางบ้านเองก็คาดไม่ถึง
11 ขวบครับ ตามพ่อไปสนามบอล เห็นคุณพ่อเล่นฟุตบอลก็เลยอยากลองเล่นมั่ง แล้วนี่เห็นว่ามันสนุกก็เลยอยากเล่นเป็นอาชีพครับ
เขาเล่นแล้วเขาชอบ มีความรู้สึกว่าเราเห็นความแตกต่างเลยระหว่างที่เขาเล่นเทควันโดกับฟุตบอลเนี่ย ดูเขาจะชอบฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ ผมก็เลยเริ่มต้นที่คือจะสอนเขาอยากเขาเล่นแล้วเล่นให้เก่งเลย ทางบ้านนี่คือก็เลยจะกังวลว่าในเมื่อเราให้เขาเล่นกีฬามากๆแล้วเนี่ยการเรียนเขาเลยจะทิ้ง เราก็เลยต้องสนับสนุนทั้งสองอย่างให้เขาเดินไปพร้อมกันให้มันได้
ครอบครัวทองสุขสนับสนุนให้น้องณเล่นกีฬาอย่างที่ใจต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวทองสุขสอนน้องณมาโดยตลอดคือ เล่นกีฬาได้แต่ต้องไม่ทิ้งการเรียน น้องณต้องใช้ความพยายามและกดดันอย่างหนักที่จะเล่นกีฬาทั้งสองอย่างให้ได้ดี ควบคู่ไปกับการมีผลการเรียนที่ดีด้วย
หลังจากนั้นป๊าป๊าก็ฝึกซ้อมผมให้หนักขึ้น เพื่อจะไปคัดโครงการนี้ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะเป็นการคัดครั้งแรกของผม ตอนนั้นผมไม่คิดว่าผมจะติด แล้วมีโค้ชฝรั่งเดินเข้ามากอดคอผม ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะผ่านแน่นอน
ความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของน้องณใกล้เข้ามาทุกที น้องณมีความอดทนและตั้งใจที่จะฝึกฝนต่อไป โดยมีคุณพ่อเป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะช่วยกันทำความฝันให้เป็นจริง และในวันคัดเลือกรอบสุดท้ายที่กรุงเทพเป็นวันเดียวกับการแข่งขันเทควันโดระดับภาคของน้องณพอดี การตัดสินใจของน้องณในครั้งนี้ ถือเป็นการเลือกเส้นทางของชีวิตด้วยความลำบากใจอยู่ไม่น้อย เพราะเทควันโดกับฟุตบอลกีฬาทั้งสองอย่างนี้ผูกพันกับน้องณตั้งแต่เล็กๆคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเด็กอายุ 12 อย่างน้องณที่จะต้องเลือกทำความฝันตามที่เสียงหัวใจเรียกร้อง
จริงๆ แล้ววันนั้นผมได้ไปคัดภาคเทควันโดอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬแล้วมันไปชนกับคัดฟุตบอลซีพีสานฝันป้าป้าเลยเข้ามาถามว่าผมอยากเลือกอะไร ผมเลยตอบว่าเลือกฟุตบอล
คนที่7ครับได้แก่หมายเลข066ครับ
และการตัดสินใจเลือกที่จะทำตามความฝันของน้องณในครั้งนั้นทำให้น้องณได้ทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริงขึ้นมาแล้ว
ตอนประกาศเขาได้ประกาศชื่อผมคนที่7แล้วผมก็รู้สึกดีใจมากๆป้าป๊าก็ไม่ได้พูดอะไรครับ ก็ร้องไห้แล้วก็ยิ้มให้
ผลประกาศออกมาก็คือมีชื่อน้องนะ ก็คือทุกคนที่อยู่ที่นี่เฮกันทั้งสนาม ดีใจกันทั้งที่อยู่ที่กรุงเทพและอยู่ที่อุดร ต้องขอขอบคุณโครงการ ซีพีสานฝันครับ ที่ทำให้เด็กประสบความสำเร็จ ในก้าวแรกของเขาที่เดินต่อไปในอนาคตครับ
ด้วยทักษะในการเล่นฟุตบอลที่ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี การมีสมาธิที่แน่วแน่จากการได้เล่นเทควันโดทำให้น้องณมีจิตใจแข็งแกร่ง กล้าตัดสินใจในทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออยู่ในสนาม จนทำให้ความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของน้องณใกล้ความจริง
คนเรามีความฝันได้หลายอย่าง เมื่อเราเลือกที่จะทำแล้ว เราก็ต้องตั้งใจทำมันให้เป็นจริง
ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมประวัติและที่มาของน้องๆเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกคนใดติดตามกันให้ได้นะครับ และสำหรับน้องๆที่สนใจโครงการ ซีพีสานฝันสามารถติดตามข้อมูลการรับสมัครที่ Facebook เซิร์ชคำว่า ซีพีสานฝันปันโอกาส หรือที่ www.facebook.com/cpdream ครับ
สร้างฝันปันโอกาส